mindset ที่มิรู้สึกว่าเราจําเป็นจะต้องมีในโลกออนไลน์คือเราต้องคิดก่อนว่ามันง่ายคือโลกออนไลน์มันใหญ่มากเนาะจาการเห็นคอนเทนต์ที่ฝรั่งเศสเห็นคอนเทนต์ที่เมกาเห็นคอนเทนต์ที่อังกฤษมีคนเคยบอกมินว่าถ้าจะคิดต้องคิดให้ใหญ่เพราะสมไไมติเราคิดใหญ่เราไปได้ครึ่งเดียวคนรับก็ยังใหญ่ไหมะเราคิดใหญ่ไว้ก่อนมันไม่มีต้นทุน,ม,ม,นม,ม,มันไม่เสียอะไรมันไม่มีค่าใช้จ่ายมันไม่เสียอะไรเลยแต่ถ้าเราตั้งเป้าใหญ่แล้วให้ใช้วิธีการหั่นแล้วก่อย่ยอยแล้วแบ่งเป็นวามสมันสม่นเสมอ การทํานั้นๆของเราอะ่ะมันจะพาเราไปถึงเป้าใหญ่ที่เราตั้งหรเป่เช่นเราจะท,ทํา t ิ k ต o อเราต้องลงคอนเทนต์ทุกวันหรือเปล่าเราต้องลงวันละสองคลิปหรือเปล่าคือทุกอย่างมันผ่านการตั้งเป้าและวางแผนแล้วก็ทํแล้วก็วางแผนถ้าเราคิดเสร็จเราแบ่งเป็นวิธีการแล้วเราก็แคทเหมือนเดินเวละก้าอะ่ะถ้าเรามีวิธีคิดว่ามันง่ายมันจะง่ายเรามาแบ่งเป้าหมายคืออะไรเรามาแบ่งว่าในเจ็ดวันวเราจะทำอะไร 7วันสี่อาทิตย์ก็กลายเป็นหเดือน12 <สะ S 1> เดือนก็กลายเป็น1ปีทําไปเรื่อยๆอะค่ะแล้วเราไม่ต้องคิดเราก็เอนจอยกับการใช้ชีวิตเอนจอยากับการทําทําให้มันเป็นนิสัยอะถ้าวันนี้เราอยากเปลี่ยนตัวเองให้เปลี่ยนวันละองศามันจะไปญญะเองในทุกๆเรื่องของชีวิต